สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้ Apple carplay นะครับ ใน ISUZU D max นะครับ ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ขั้นแรกนะครับ เสียบนะครับ ถ้าไม่ต่อบลูทูธนะครับ พี่เสียบ ยู เอส บี นะครับ เข้าไปที่ช่องนะครับ ช่องเสียบนี้ได้เลยนะครับ นะครับ พอเสียบไปแล้วนะฮะ นะครับ พอสักครู่นะครับ จะมีนะครับ เห็นไหมฮะ CarPlay นะครับ ก็จะมีนะครับ อนุญาตให้ใช้ CarPlay กับ Car Audio ระหว่างโทรศัพท์มือถือล็อกอยู่นะครับ แล้วก็อนุญาตนะครับ เห็นไหมฮะ แค่เสียบสายชาร์จนะครับ เนี่ยนะฮะ Apple CarPlay ขึ้นให้เลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ เปิดใช้งาน CarPlay ไร้สายนะครับ แล้วก็เฉพาะ ยู เอส บี นะครับ เราก็เปิดไร้สายได้เลยนะครับ นะฮะ ทีนี้มาดูเมนูในรถกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นแผนที่นะครับ แผนที่เราก็สามารถเลือกได้นะฮะ นะครับ แผนที่เลือกได้นะครับ ว่าจะใช้ของ Apple หรือว่า Google นะครับ นะฮะ ครับ ต่อมาพวกเมนูต่างๆนะครับ ของ Apple CarPlay นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะ สไลด์เลื่อนไปได้เลยนะครับ มีจูมีไลน์พวก Google Maps ต่างๆนะฮะ นะครับ ด้านบนนะครับก็จะบอกนะฮะ เวลานะครับ แล้วก็สัญญาณของมือถือนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมลองเครื่องเสียงให้ดูนะฮะ ครับ นะฮะ เปิดเครื่องเสียงอะไรก็จะเป็นเมนู แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าขับรถอยู่นะฮะ นะฮะ เราก็สามารถนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนเพลงได้เลยนะครับ หรือว่าจะสั่งงาน Siri นะครับ กดที่ปุ่มนี้ก็ได้นะครับนะฮะ เดี๋ยวผมกดค้างให้ดูนะครับ สวัสดี Siri
สวัสดีตอนบ่าย คุณสบายดีไหม
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ
โอเค
นะครับ เดี๋ยวผมลองถอดสายออกให้ดูนะฮะเนี่ยครับ พอถอดสายแล้วนะครับ นะฮะ บลูทูธนะครับ มันก็จะหลุดไปแล้วนะฮะ ทีนี้เราต้องมาต่อบลูทูธนะครับ ขออนุญาตนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ บลูทูธนะครับ เพิ่มอุปกรณ์นะครับ ค้นหาอุปกรณ์ครับ ไอโฟน ห้า ซี นะครับ นะฮะ อันนี้เป็นเครื่องผมนะฮะ เนี่ยนะครับ ก็จะมีให้จับคู่นะฮะ เนี่ยครับ กดตกลงนะฮะที่หน้าจอแล้วก็อนุญาตนะครับ รอสักครู่นะครับ นะฮะต้องการใช้ CarPlay นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแสดงนะครับ เนี่ยฮะทีนี้ก็จะแบบไร้สายได้เลยนะครับโดยการใช้บลูทูธนะครับ นะครับไปที่เมนูนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่รับชม